ตอนนี้อยู่ที่ เมืองมอนทาเวลนะคะ จะพามาดูการประกวดไก่นะ ก็จะมีไก่ของพื้นเมืองไก่ของเบรสอยู่ด้านหลังนั้นนะคะ ไก่นะ
พอมาถึงนะคะ ติ๊กก็ตกใจเล็กน้อยนะ ติ๊กคิดว่าเป็นไก่เป็นๆอ้าวปรากฏว่า <laughs> เป็นไก่ที่ถลกหนังแล้วนะคะ ก็คือไก่ที่นำมาประกวดเนี่ยนะคะ เป็นไก่ที่ผ่านการเชือดแล้วนะเขาก็จะขึ้นรูปขึ้นร่างนะคะ ผูกโบเรียบร้อยนะคะ มาประกวดว่าไก่ตัวไหนมีน้ำหนักให้น้ำหนักดีกว่ากันนะคะ
หัวจะเป็นสีขาว
ไก่ก็เป็นสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ เขาบอกว่า ตัวไก่เนี่ยเหมือนธงชาติของฝรั่งเศสเลย Bleu Blanc Rouge นะคะ Bleu ก็คือขานะคะ ขาสีน้ำเงินนะคะ ไก่เมืองเบรสต้องขาสีน้ำเงิน Blanc สีขาวนะคะ สีขาวก็คือขนไก่ Rouge ก็คือสีแดงนะคะ สีแดงก็คือหงอนไก่นั่นเองนะคะ แต่วันนี้ไก่ไม่ได้มาเป็นๆนะคะ อาจจะดูยากนิดนึง
ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ
ไก่ที่เราเห็นที่เขาเขียนว่าปูหลานะคะ ปูหลาก็คือไก่ตัวเมียนะคะ อย่างนี้ไก่ตัวเมียนะคะ แต่ถ้าเป็นที่เขาเขียนว่า ชาปงนะคะ ชาปงอันนั้นเป็นไก่ตอนนะคะ อันนี้ก็เป็นไก่ตัวเมียนะคะ ไก่ตัวเมียพันเนื้อนะคะ ปูหลา เนี่ยอันนี้เป็นพันเนื้อนะคะ ตัวใหญ่นะคะ และตัวนี้นะคะที่เห็นผูกโบสีฟ้านะคะ ก็คือไก่ตอนตัวผู้นะคะ หรือชาปงนั่นเองนะคะ ไก่ตอนนี่จะตัวใหญ่มากนะคะ สำหรับงานในครั้งนี้นะคะ เขาจัดกันในเดือนธันวาคมนะคะ ซึ่งก็มีทั้งหมดอยู่ 4 ที่เหมือนกันนะคะ แต่ละที่ไม่เหมือนกันต้องเช็คเวลาค่ะ ในงานมีหนังสือเล่มเล็กนะคะสำหรับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับไก่นะคะ ไก่พันธุ์พื้นเมืองนะคะ แล้วก็ฟาร์มต่างๆนะคะ ถ้าสนใจนะคะ แล้วก็ยังมีตำราการทำกับข้าวคู่มือการทำกับข้าวด้วยนั่นเองนะคะ ว่าไก่นำไปทำอะไรได้บ้างนะคะ
มาดูงาน
Poule de Bresse.
เล่ลูกแบ
และที่สำคัญในงานเลยนะคะ ก็จะมีคณะกรรมการนะคะ
จะเริ่มขึ้นนะคะ
มีเชฟชื่อดังของฝรั่งเศสนะ เชฟมิชลินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาร่วมงานแล้วก็มาตัดสินไก่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการมอบรางวัลให้กับฟาร์มที่ชนะเลิศนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ไก่ขนสีดำก็คือไก่งวงนะคะ เขาก็นำเข้ามาประกวดด้วยนะคะ เอาละในที่สุดนะคะ เราก็ตกลงซื้อไก่ไปตัวหนึ่งนะคะ เป็นไก่ตอนตัวผู้นะ ชาปงนะคะ ได้ไปตัวหนึ่งประมาณ 3 โลกว่าๆนะคะ ราคาไก่ที่นี่นะคะ ที่ผ่านการประกวดเนี่ย ราคาแพงนะคะ แพงกว่าในตลาดทั่วไปนะคะ แต่ว่าเราจะได้ไก่ที่แบบว่ามีคุณภาพนะคะ เราซื้อไก่ไปจัดงานคริสต์มาสกันนะคะ ในวันที่ 25 นี้นะคะ
เอาละเราได้ไก่แล้วนะคะ เราต้องกลับกันแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย